ตื่มความหอมและความมันพี่น้อง สวัสดีค่ะ May Pennapa มื้อนี้น้องเมย์ได้ซุปหน่อไม้เด้อพี่น้อง ซุปหน่อไม้แข็งๆ แล้วก็ปิ้งเนื้อ อันนี้เนื้อสีเหลืองๆ นี่ สีแหมๆ เหลืองๆ นี่พี่น้อง เป็นเนื้อสดเด้อพี่น้อง หมัก แต่ว่าอันนี้สีเกรียมๆ นี่ เป็นเนื้อแห้งเด้อพี่น้อง อันนี้เนื้อแดดเดียว อันนี้เนื้อแห้งพี่น้อง หัวแดงๆ หัวแรดิช ผักสลัดเด้อพี่น้อง มาจ้ะ กล่องข้าวส่ายมาฮ้อนๆ สวดกล้องมีดกีกคือเก่าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มา มา ฮ้อนๆ นำน้องเมย์นี่ ข้าวฮวนห่วยๆ พี่น้อง ใส่ในงาแล้วก็ใส่บักถั่วดินขั่วพร้อมพี่น้อง ตื่มความหอมและความมันพี่น้อง หัวกระชายจ้ะเนี่ย คุยได้คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง มาจ้ะ แซ่บๆ นำน้องเมย์เด้อ ข้าวก็ส่ายมาฮ้อนๆ พี่น้อง คักๆ คิดอยาก อันใดคิดอยากแซ่บเบิดพี่น้อง มาจ้ะ คันใดคิดอยากละแซ่บเบิดเนาะพี่น้อง หัวละลิบนี่ก็กรอบหวานดีพี่น้อง เบิ่งกันนะ คำนี้ใส่กับปิ้งซี้นกันพี่น้อง ปิ้งซี้นแบบปิ้งมาแหมๆ อันนี้มันบ่แม่นซี้นแห้งพี่น้อง ซี้นเอียบ มีทั้งซี้นแห้งทั้งซี้นเอียบพี่น้องมื้อนี้ ปกติซุปหน่อไม้ใส่แต่ในงานะพี่น้อง น้องเมย์คั่วถั่วดินใส่นำกันเด้อพี่น้อง ตำใส่นำกัน มันสิมันแล้วก็หอม เพิ่มขึ้นกว่าเก่าเด้อพี่น้อง เบิดกล่องคือเก่าพี่น้อง กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ก็เป็นการสนับสนุนเมย์แล้ว บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายหยังจักบาท เมย์สิหาแนวกินแซ่บๆ มาสู่พี่สู่น้องกิน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ